<coughs> โอเคครับผมก็อยู่กับผมเองนะครับผม น้ำคอย น้ำพีเอ็มนะครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกม Free Fire อีกครั้งนะครับผม
ปีฟง
ตอนนี้นะครับผมก็ไม่มีแคนอยู่แล้วครับ น่าเศร้า
โคตรไม่มีใครอยู่เลย
ขอตั้งเป็นแคนเทพยุคใหม่ ภูมิภาค อะไรก็ได้ กวนอนุมัติเอง
กวนลงมา
ตายแบบเล่นชิวๆละกัน มาทั้งภาคเลยแล้วแต่
แต่ไม่เลย
ก็ เขียนอันนี้ไปนะครับว่า
ชนะกัน
แล้วแต่ใครอยากเข้าก็เข้ามาเลยนะกูไม่ได้ว่าอะไรนะครับผม ทัวร์นาเมนต์ก็ รางวัลส่วนตัวอ๋อ
เชี่ยอะไร เชี่ยอะไร
โอเคนะครับผม
เชี่ย
นะครับผมก็จะมาลงแรงโซไปหนึ่งทีนะครับอุ๊ย
อะไรล่ะ โซ
กูกดยังไม่ทันหายเหม็นเลยเอ้ยตดยังไม่ทันหายเหม็นเลยโอ้ย
ลงแรงโซ
โอเคนะครับผมจังหวะนี้ กูว่ากูต้องเก่งแล้วแหละ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮ้ยกูซื้อปืนก่อน M500 ลากหัวโชว์ไปหนึ่งทีละกัน เสียงก็ประมาณเท่านี้พอนะให้ได้ยินแค่เสียงกูนะครับผม เอ้ยไม่ใช่สิให้ได้ยินแค่เสียงผมก่อนนะครับผม ไม่ต้องซีเรียสมากไม่ต้องจริงจัง สายแบบไม่เน้นไต่อะไรมากมายนะ
ใช่แล้ว
ดูไว้ เชียแม่งไม่ติดหัวเลย
อัดตัว โนหนึ่ง
ผมไม่ใช่อัดตัวนะ
อัดตัวโนหนึ่ง
ดูไว้นะ
อัดตัวโนหนึ่ง
ถ้าเกิดว่าคุณไม่เชื่อผมอะ ผมจะอัดหัวโชว์ก็ได้เนี่ย ดูไว้นะ
อัดหัวทีเดียวตายด้วยนะเคเบ้า
ดูไว้นะ
นั่นนั่นนั่น เอ้ยเห็นไหมอัดตัวเนี่ย
อุ๊ยมันลากไม่ไปอ่ะเนื้อดีมันเลื่อนไม่ค่อยไปเลย อุ๊ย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 ไม่โดนเลยว่ะอะไรวะ
บล็อกแล้ว
โอ้ยเฮ้ยกูต้องอยู่ระยะไกลๆว่ะกูถนัดระยะไกล
บล็อก อย่าเข้าไปแจม
เฮียแม่งมีหลายตัวด้วย
เดี๋ยวโดน
ประเด็นอะ มาครั้งนี้นะครับผมก็จะเอาจริงแล้วนะ
เอาจริงแบบเต็มแม็ก
เพราะว่า M500 ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ไงคนก็แบบ ช่วยกูหน่อย
ซื้อเอโวเลย
กูไม่มีตังค์อ้าว
ซื้อ
โอเคนะครับผมจังหวะนี้
ทำไมเฮียไม่ซื้อไอโฟนล่ะ
เฮ้ยหุบปากไปดิต่อย
เฮ้ยไม่หูปาก
เฮ้ย
เฮ้ย
ถอยอย่ากวนตีน
กระเด็ก
เฮ้ยโอ้โหไอห่านี่แม่ง ขออภัยสำหรับคำสุภาพด้วยนะครับผม
โคตรคำ
โอเคนะครับผมมันอยู่ซ้ายกันหมดเลยหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าผมลากมาเอ้ยเดินไม่ค่อยไปเลยเหรอวะ ถ้าผมลากไม่ขึ้นหัวไปยังไงอะไรกันไกลเทียนไข่หรือตะไบสบงสบายอะไรยังไงกูไม่เข้าใจมึงพูดอะไรกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย อันนี้ไปเดะ
ระเบิดตด
ไอ้สัตว์ไม่ให้กูฆ่าเลย
ระเบิดตด
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
จริง เป็นตัว
เวลาเฉยเลยอะไรวะเนี่ยดีเซิร์ตอัดตัวไม่คูลเลย อัดหัวซีเฮดช็อตอะเฮดช็อต you know head shoot อะ perfect shot กูมาแรง ดูไว้นะเนี่ยผมเล่นในโทรศัพท์ด้วยนะเนี่ย กูบอกไว้เลยกูสามารถไปแข่งกีฬาอีสปอร์ตได้เลยนะเนี่ย
คนก็รู้หมดแล้วว่ามึงเล่นในโทรศัพท์
เฮ้ยกูเจ็บกูเกือบตายเลยหานี่อัดตัว
อืม
ดูมันอัดตัวสิครับโอ้กูโดนลัดอ่ะ
มึงเล่นกับคนเล่นคอมอ่ะ ส่วนมึงเล่นโทรศัพท์อยู่คนเดียวอ่ะ
เพื่อนกูมันเล่นในคอม กูยอมรับ <laughs> ไอ้เหี้ยทำไมแม่งง่ายจังเลยวะ
สงสัยมึงเล่นในโทรศัพท์ไง
ก็แม่ MVP ก็ผมเองนะดูดิ เก่งเกินไปวะ
เฮกวังซอง
เอ้าไอ้ห่ามึงเอ้ยซื้อมาผิดปืนอะไรวะเนี่ย ก็ดีเซิร์ตเนี่ยผมจะแนะนำไว้เลยนะว่าแม่งยิงโคตรแรงเลย อัดหัวก็ดีอัดตัวก็ ไม่ดี เอออัดหัวอัดตัวก็ได้หมดอะเนาะ
ไม่มีสกินลูกซองเลยวะ
เออกูสุ่มหาดีแท็กก็ไม่ได้ทอมสันกูก็ไม่มี skin ปืนดูไว้นะ skin ปืนกูไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้
มึงลองต่อย เห็นไหมออร่าต่อยหายไปหมดไอ้เชี่ย
มีคนนะมึงอย่าเพิ่งติดเล่นดิ
ก็ได้ ไหนไหนคน
เชี่ยเอา
ไหนไหนเชี่ยเชี่ยระเบิด
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ดีนะมันปาไปใส่มึง
มันก็ปามาใส่กูไงมันจะให้ปาไปใส่ใคร
อุ้ย
เฮ้ยพอยากูจะเล่น
เล่นก็เล่นไปสิ
ก็จะไม่อยู่ไหนวะเอ้ยโอ้โหกูเห็นมันละว่ามันอยู่ไหน
โอ้ย พูดแล้ว
โอ้ย
ต้องใช้สมาธิ
มันยิงกูได้ไงโอ้ทางนั้นไอ้เหี้ย
ของนั้นเพื่อนแม่งโอ้โหดีนะมีคนเนี่ย
กูอะไรอ่ะ หน่อยโอ้ไอ
ระเบิดเร็วมาก
โอ้โหอะไรวะมึงแปลงเป็นผู้ไม้ทำเฮ่เลยเนี่ย
ชิว
อะ โอ้โห
แม่งโอ้ย
กูซื้อซองควงมันทำไม โอ้โหโอ้โหซองควงยิง3 นัดโคตรเท่เลย อย่าเวียงทำไม่ได้เลย skill ลิงเนี่ยแม่งโกงจริงเด้ไอ้เหี้ย
โอ้เชี่ยช่วยวะ
โอ้โห ชื่อแม่งโคตรได้เลย กูได้สกามาแล้วนะจ๊ะ
สกอร์เชี่ยเลย
นี่คือ skin ปืนสกาของผมนะครับโอ้โห เฮ้ยเอ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย
อย่านี้อย่านี้ โอ้ดิ
เอ้า ไม่หยับหัวอีก
แม่งสัตว์เลี้ยงใครวะเนี่ย
เลี้ยงผมเองนะหมาน้อยปุ๊กปุ๊กปิ๊กปิ๊ก ปักปัก
มันตามมึงมาด้วยล่ะ มันเป็นตัวลาวาหรือว่าตัวสีฟ้าน่ะล่ะ มันเป็นตัวสีฟ้าหรือว่าตัวเอ้ยระเบิดระเบิดเห็นเลย ระเบิดใครวะ เฮ้ยคนเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้สมาธิหน่อยเถอะ อัดแต่ตัวแม่งเอ้ย
มันลากไม่ขึ้นหัวปะล่ะ
โอ้โห
กูก็เล่นในโทรศัพท์เนี่ยมึงคิดว่ามึงยิงติดหัวไหมกูถามจริงเถอะ ไปชุบมันหน่อยแจ๊มันจะโอ้โห อะไรวะเนี่ย
กูจะตายไอ้ช่วย พระเจ้าช่วยทอดเราชนะอีกแล้ว
กูก็เล่นในโทรศัพท์ด้วยมึงคิดว่ากูถนัดมากมั้งเนี่ย
เออใช่ใช่ โอ้เร็วเร็วเร็ว แม่งลูกซอง จะเอาอันนี้มาทำไมเยอะแยะ เออลืมไปมีปืนเพี้ยแล้วนี่หว่า
โอเคนะครับผมตอนนี้ผมจะตั้งใจเล่นนะครับผม ความจริงนะผมยิงกินหัวนะ
โอ้จริงจิต
ที่ผมขึ้นแรงมาได้นี่ผมได้ MVP ตลอดนะ จะบอกไว้แค่นี้แหละ
ไหนไหนถ้าจบเกมไม่ได้ MVP แสดงว่า หลอกทุกคน
เออมึงอะอย่าพูดมากแล้วกันมึงทำให้กูเสียสมาธิอะ
ก็ได้มั่งเลย
พออย่าเว้าร้ายเอา เบน อย่าเว้าร้ายเอ้า
บู
อยู่ซื่อๆเป็นบ่ โอ้ยเชื่อเพื่อนแล้วมึงจะวางอันนี้บังทำไมนี่
มันยังเลย
เห็นไหมละ
อีตายดินะ เป็นเฮียอะไรเนี่ยไอ้บอเนี่ย
มันจะยิงผมนะมันเห็นว่าผมเป็นตัวตึงอะ อะไรอะแม่งคิวก็เท่ากัน
ชนะเฉยเลย
คิวก็เท่ากับผมนะทุกคน
เย็ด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 
โอ้ยเหี้ยแม่ง
ชนะชนะชนะ
เนี่ยทำไมผมไม่ได้ MVP อะคิวมันก็กับคิวผมแม่งก็เท่ากันน่ะดูดิ
อ้าว แล้วใครได้ MVP วะเนี่ย ไม่ใช่กูนี่หว่า
ดูดิ เนี่
สงสัยกูมันห่วยกู
ยดูเนี่ยผมฆ่าเท่ามันเลย แต่ damage มันเยอะกว่า โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบลาไปเพียงเท่านี้ครับใครชอบมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ลาก่อน